สวัสดีครับ ช่องฝากช่องนี้ด้วยครับ ช่อง Khaosai Chanel ครับ เมืองพยุงครับเมืองไม้สักครับไม้สักก่อน ไม้สักสองปีครับปลูกตามกันแท้ได้ครับ มีต้นซ้ำนี่แหละครับ อันนี้ไม้พยุงครับ สองปี สองปีไม้พยุงสองปีครับ นี่ครับไม้พยุงครับ ไม้สักบ่อยากใหญ่เด้อครับ ไม้สักนี่ ผมนำคันแท่นามันเป็นจั่งใดบุครับ ไม้พยุงครับ ปลูกไว้ตามคันแท่นาครับ สองปีแล้วครับ นี่นะครับสองปี ต้นซ้ำนี่แหละครับตามคันแท่นา ไปเอา ไปเอาเบี้ยมาแต่ ศูนย์เพาะชำ ศูนย์เพาะชำ อุดรธานีครับ อันนี้ปีเดียวนะครับ ต้นนั้น กฐินครับต้นกฐิน ปีเดียวต้นบักใหญ่เลยครับ ต้นกฐิน นี่อันนี้ก็สิสามปีครับนี่ ไม้พยุงสามปี อันนี้ซื้อมาต้นละห้าสิบบาท ใหญ่แล้วครับ นี่ ปลูกไว้ตามคันแท่นา นี่ไม้สักครับ ปีนี้คือสิ เกิดนั่นเนาะครับ ปลูกไว้ เลยครับต้นไม้นี่ เฒ่ามา อันนี้ไม้อั่น เขาเอิ้นไม้หยังล่ะครับ ไม้ดู่ไม้ดู่ ไม้ดู่ครับนี่ ไม้ดู่ สองปีครับ สองปีสองปี บางต้นก็ใหญ่ใหญ่บางต้นก็น้อยน้อยหนึ่งครับ ไม้พยุงกับต้นไม้สัก นี่ผมพยุงครับ สองปีแล้ว นี่ไม้สักครับ โอ้ <coughs> ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ อันนี้แอดไร่นาเขาทรายครับ ฝากช่องนะครับ Khaosai Chanel กด ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับ เพื่อการแจ้งเตือน นี่ครับ สวัสดีครับมื้อนี้